หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะคะ คือแบบคุ้มมากหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นคือนึกในใจแบบถ้าเราไปซื้อซื้อรถตู้ธรรมดาเนอะจริงๆราคาใกล้เคียงแล้วนะ เนี่ย ขับเอาผ่านได้เลยอื่นเลยนะคะ
เนอะก่อน
เจต้องกราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะของเราหรือว่าในทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะกับ คันนี้เลย Toyota Alphard มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษต้องบอกว่าพิเศษมากๆนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับราคาที่ถูกสุดในตลาดแล้วนะคะสำหรับ Alphard สามสิบ คันนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าท่านใดกำลังที่มองหารถครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นรถตระกูล เอ็ม พี วี นะคะหรือว่าอยากได้เป็นแบบรถตู้ วี ไอ พี นะคะคือพลาดไม่ได้เลยกับ Toyota Alphard คันนี้เพราะว่าเจจะบอกเลยว่าสวยจริงค่ะสวยจริงสวยจังเลยนะคะในส่วนของ Toyota Alphard คันนี้นะคะเป็น Toyota Alphard สองจุดห้า เอช วี นะคะก็คือเป็น Hybrid X นะคะเจต้องแจ้งก่อนว่าเป็น Hybrid X นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมนะคะคือรุ่นปี สองพันสิบแปด ปลายปี ก็คือเป็นช่วงที่ Minor Change แล้วนะคะอ่าแต่ว่าคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะท่านผู้ชมฉะนั้นเลยก็คือมีลูกค้าหลายท่านที่ทักสอบถามเข้ามาว่า ราคาที่เราขายอยู่เนี่ยมันเป็นกระจังหน้าแท้หรือเปล่านะคะเพราะจริงๆเจ๊แจ้งก่อนเลยว่าในตลาดเนี่ย พูดเลยว่าถ้าเป็นกระจังหน้าแท้ไม่มีใครขายถูกกว่าเราอีกแล้วนะคะเพราะว่าคันนี้ถูกสุดในตลาดและวันนี้เจจะมาตอบเลยว่ากระจังหน้าเดิมนะคะตัวนี้เป็นกระจังหน้าแท้เลยเพราะว่าคันนี้เขาเป็นรุ่นที่ minor change มาแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจจะมาเปิดราคาตอนท้ายคลิปเพราะว่าต้องบอกเลยว่าราคานี้มันปังมากเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะคันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะเป็น Toyota Alphard สองจุดห้า เอช วี นะคะ Hybrid นะคะตัว X นะคะปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะคะจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ฉะนั้นเนี่ยไฟหน้าเขาเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะแล้วก็กระจังหน้าเป็น Transformer ตัดขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวรถเป็นสีดำพอเจอกระจังหน้าตัดโครเมียมแบบนี้เข้าไปหูต้องบอกเลยว่ามันให้ความหรูหราสุดๆเลยนะคะท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Hybrid X เลยนะคะอ่ะตัวโลโก้นี้นะคะท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่า มันไม่ได้มาเพียงความสวยงามเนอะแต่เขามาพร้อมเรดาร์ด้านในนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเขาทำงานควบคู่กับระบบช่วยเบรกนะคะแล้วก็ระบบ cruise control ด้วยนั่นเองค่ะ อ่ะถัดมาเลยนะคะเดี๋ยวเจพามาดู คันนี้ขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะคะว่า เหมาะสำหรับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมคุณลูกค้าที่ต้องการรถเดิมนะคะ เพราะคันนี้เดิมจริงๆแม็กแท้เขาก็เป็นลายนี้นะคะ มีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันที่เข้ามาดูแล้วบอกว่า เอ๊ะทำไมแม็กเอาผาดเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแม็กแท้จากโรงงานนะคะ แม็กรุ่นนี้เป็นลายนี้ แต่ว่าที่ท่านผู้ชมเห็นว่าบางทีมีลายอื่น ก็คืออันนั้นเขามีการไปเปลี่ยนแม็กมานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะอ่ะ สีสภาพนะคะยังสวยอยู่นะคะคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะคะไม่มีชนนะคะไม่มีจมน้ำนะคะต้องบอกว่ากระแสจมน้ำค่อนข้างมาแต่เราจะการันตีให้ในคลิปนี้เลยว่าคันนี้ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะที่สำคัญไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เราการันตีได้เพราะว่ารถคันนี้เขาเข้าสู่บริการโตโยต้าตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูโดยรอบๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะอย่างมือจับโครเมียมนะคะกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวแล้วนะคะอ่ะประตูนะคะเปิดปิดตัวนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะคะในส่วนของประตูด้านข้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูในช่วงถัดไปเดี๋ยวเจพาดูรอบๆคันก่อนนะคะ มาจนถึงด้านหลัง โอ้โหบั้นท้ายสวยงามนะคะของ Toyota Alphard นะคะต้องบอกว่าคือ เอกลักษณ์เขาเลยสัญลักษณ์ด้านท้ายตัวนี้จะเป็น e-flow ท่านผู้ชมคำว่า e-flow เนี่ยเป็นขับสี่นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นขับสี่ไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของ e-flow เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการยึดเกาะสมรรถนะการขับขี่รวมถึงช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้นะคะแล้วก็คันนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นอ่าไฮบริดนะคะให้ความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วพอได้ อี โฟร์ ใส่ อี โฟร์ เข้าไปด้วยเนี่ยในเรื่องของการสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นแล้วมันไปอ่ามีผลต่อการเขาเรียกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะอ่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยสเปคชั่นเดี๋ยวเราจะวนมาดูกันอีกรอบแต่ว่าเราจะให้ดูสเปคกันก่อนนะคะคร่าวๆตัวนี้ยังไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแต่ต้องบอกว่าโช้คเขายังแน่นอยู่เลยนะคะคือโช้คดีมากโช้คยังแน่นอยู่นะคะไม่ต้อง ไปอัดน้ำยาอะไรแล้วนะคะการทำงานของโช้คยังดีสมบูรณ์มากนะคะ ถ้าดูจากด้านบนนะคะให้ดูน็อตทุกตัวนะคะตัวนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะคะหัวน็อตยังมนสวยอยู่เลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนอันนี้การันตีได้เลยนะคะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ภายในสวยคันนี้ต้องบอกเลยว่าใส่เบาะหนังมาเพราะว่าเดิมสเปค Hybrid X เนี่ยเขาจะเป็นเบาะกำมะหยี่อาคันทาร่านะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมเขาได้ไปเปลี่ยนในส่วนของตัวเบาะหนังมาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต่อกันเลยนะคะ จากว่าเขาเป็นไฮบริด พอเวลาเราขึ้นมาสตาร์ทเนี่ยมันจะขึ้นปุ่ม ready ข้างบนนะคะ ช่วงเวลาที่เริ่มสตาร์ทเขาจะใช้ระบบไฮบริดเข้ามาทำงานก็คือใช้ระบบไฟฟ้าในการสตาร์ทนะคะอ่ะแล้วก็ อ่าบางทีด้วยความที่เสียงเงียบเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันติดหรือยังนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้น ready ready ด้านบนสีเขียวเนี่ยแปลว่าขับได้เลยนะคะ คือเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสภาพยังสมบูรณ์มาก ช่วงล่างนุ่มมากนะคะท่านผู้ชมไม่มีเสียงเลยนะคะ คือแบบโหช่วงล่างอย่างแน่น คันนี้บอกเลยว่าสวยจริง ๆนะคะ แต่ว่าแอบนิดนึงต้องบอกว่ารถทุกคันนะ มันจะมีแบบ เหมือนผู้หญิงเนาะมีมีจุดดีอาจจะมีจุดด้อย แต่ความจุดด้อยมันก็มีจุดดีท่านผู้ชมงงไหมงงเจไหมต้องบอกก่อนว่าคันนี้ไมล์อ่ะเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน โลนะคะ แต่ต้องบอกงี้เลยค่ะว่าของเขาไมล์แท้ข้อดีข้อดีเลยนะคะ การที่ไมล์เยอะๆแบบนี้นะคะ คือเอาตรงๆถ้าวัดตามตามปีก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยจะติดว่าถ้าไมล์เกินแสนจะดูไมล์เยอะ ต้องบอกว่าคันนี้เขามีการเช็ครอบแสนมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอเลขไมล์ระดับนี้แล้วเป็นไมล์แท้เนี่ยมันทำให้อ่าเสถียรภาพเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกสภาพของชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีการดูแลมาแล้วอย่างดี แล้วมีการเปลี่ยนรอบมาแล้วตามระยะ เพราะว่าคันนี้ดูแลถึงมากเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะคะ ที่สำคัญอ่าท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลที่เราการันตีให้ว่าไมล์แท้แน่ๆเนี่ยเพราะว่าคันนี้มีประวัติศูนย์ค่ะ คือมีประวัติศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ แล้วแน่นอนเลย ต้องบอกอายุการใช้งานของรถเนี่ยขูยไม่อยากจะพูดนะรถสิบปีเขายังใช้กันอยู่เลยนะคะ ปัจจุบันคือรถทุกคันถ้าเราดูแลดี ดูแลถึงเขาอยู่กับเรายาวนานแน่นอนนะคะไอ้บางทีรถที่มันจะมีปัญหาเนี่ยคือเกิดจากการที่หนึ่งเราดูแลเขาไม่ถึงนะคะสองเลยคือถ้าท่านผู้ชมเล่นยูสคาไปเจอไม ไมไมกรอ มันจะดูแลยาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรส่วนนั้นเนี่ยมันถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนหรือยัง เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะตามหลักการเปลี่ยนของอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ เขาก็ดูจากหลักกิโลเป็นหลัก แต่ทีนี้พอเราไปกรอปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ทราบในระยะที่เราจะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่นั้นๆนะคะ ฉะนั้นต่อให้คันนี้จะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลนะคะ แต่ต้องบอกว่าของเขาเป็นไมล์แท้และมีการเข้าเช็คระยะศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ เพราะฉะนั้นสภาพคันนี้สมบูรณ์มากอืมการันตีเลยว่าสมบูรณ์มากนะคะ อ่ะมาดูในส่วนนี้นะคะอ่ะจอจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้าเกียร์ อาร์ ให้ดู มีกล้องถอยนะคะ อืม ในส่วนของตัวจอต้องบอกกันว่าตัวนี้ไล่ลงมาเลยนะคะอ่าแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดูโอแล้วนะคะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้สามารถปรับเป็นโหมด อี วี โหมดได้เลยนะคะ หรือว่าจะปรับเป็น Eco Mode ก็ได้นะคะ มีฟังก์ชันการขับขี่ให้ท่านผู้ชมเลือก ฉะนั้นเนี่ยต้องการความประหยัดต้องการความ smooth หรือว่าต้องการ การขับเคลื่อนแบบไหนสามารถที่จะปรับจากโหมดตัวนี้ได้ อันนี้จะเป็นสวิตช์ป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็จะมีเบรกออโต้โฮนะคะให้ด้วยนะคะสำหรับระบบอุณหภูมิระบบแอร์คันนี้เขาบอกว่าเลยว่าเขามีตัวนาโนมาแล้วด้วยนะคะ ฟอกอากาศนะคะ อ่ะช่องเก็บของเยอะหนึ่งอันนี้จะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ตัวนี้ที่วางแก้วน้ำ อ่ะที่สำคัญ ตรงนี้ใหญ่มากนี่เราก็เปิดได้สองฝั่งเลยนะคะ นั่งฝั่งผู้ขับขี่ก็เปิดฝั่งนู้น ถ้าทางผู้ขับขี่เปิดฝั่งนี้ ผู้โดยสารเปิดฝั่งนู้นนะคะ มันเปิดได้สองฝั่งเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็คันนี้เขามี ฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกมูนรูฟด้านบน ต้องบอกว่ามันให้ความผ่อนคลายกับผู้ขับขี่นะคะ ในกรณีเราเดินทางไกลๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็เหนื่อยล้าจริงๆบางบางครั้งการเปิดแล้วก็รับแสงเบาๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ รวมถึงฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้เขาเป็นซันรูฟไฟฟ้านะท่านผู้ชม ก็คือมีซันรูฟเหมือนกันนะคะ มีซันรูฟให้แล้วเหมือนกัน ด้านบนจะมีเป็นไฟ Ambient Light นะคะ ตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เฉดสีนะคะ อืม สวยงามอ่ะ ต้องบอกเลยสภาพเบาะสภาพแบบภายในคือกริบมาก กริบจริงๆ เนี่ยมีหลายคนตามหาอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตแอบบอกราคากลางกลางคลิปไปนิดนึงได้ไหมเผื่อแบบมีลูกค้าอยากฟังเนอะคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถ้าปีอ่าสิบแปดเนอะประมาณ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยในตลาดเนี่ยตั้งขายกันอยู่เนี่ยประมาณสองล้านต้น ตีไปเลยประมาณสองล้านหนึ่งที่จะเห็นราคาเนอะแล้วก็อ่าจะมีอ่าของเราเนี่ยอันนี้การันตีเลยที่เป็นกระจังแท้นะท่านผู้ชมเราไม่นับที่เขาไปแต่งกระจังมานะเราเอาเฉพาะรุ่นที่เป็น Minor Change แล้วก็กระจังแท้แล้วนะคะ ราคาเราต่ำสุดในตลาดแล้วตอนนี้วันนี้นะคะเราให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะคือแบบคุ้มมาก หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น คือนึกในใจแบบถ้าเราไปซื้อซื้อรถตู้ธรรมดาเนอะจริงๆราคาใกล้เคียงแล้วนะ เนี่ย ขับเอาผ่านได้เลยเออแล้วก็ได้ความหรูหราเดี๋ยวเจขออนุญาต ขึ้นไปนั่งด้านบนนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่ โอ้โห คือด้วยความเอาผาดอะเบาะเขาอะต่อให้จะไม่ใช่มิกกี้เมาส์นะ แต่คือเขาก็มีการที่ออกแบบเบาะให้รองรับทุกสรีระมาอย่างดีท่านผู้ชมคือนั่งสบายมาก คือ อ่ะไม่ได้รู้สึกแบบว่าอึดอัดมีที่วางพักเท้าแขน แล้วก็เจเคยทำคลิปอ่าในส่วนของ Alphard X ก่อนหน้านี้แล้วเนอะว่าข้อดีของการที่มันเป็นเบาะธรรมดาเนี่ยคือเราสามารถที่พับในเรื่องของตัวที่วางพักเท้าแขนตัวนี้ได้ ฉะนั้นมันทำให้เราขึ้นลงสะดวกนะคะ อ่ะแต่ถ้าเป็นมิกกี้เมาส์มันก็จะฟูด้านข้าง เวลาขึ้นลงอาจจะต้องขยับนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็จะวางกระเป๋าอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ที่ร้านเราซื้อสดไม่เสียแวตค่ะท่านผู้ชม คือลูกค้าหลายท่านที่ซื้อออกรถเงินสดกับเรานะคะ ต้องบอกว่าไม่มีสักเคสหนึ่งที่เราเก็บแวตเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการซื้อเงินสดของเราไม่มีแวตค่ะ ไม่ได้เก็บแวตใดๆเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ก็จะมีพูดง่ายๆราคาตัวรถ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น จบเลยนะคะ จบเลย เดี๋ยวพาไปดูต่อ ด้านบนนะคะ เขาก็มีนี่เลยนะคะ ปุ่ม รองรับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Ambient Light นะคะ ปรับเฉดสี Ambient Light นะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็อันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็เปิดปิด ซันรูฟนะคะ คือ เปิดปิดซันรูฟสามารถเปิดจากด้านหน้าได้นะคะ แล้วก็คนที่อยู่ด้านหลังก็สามารถที่จะเปิดปิดเองได้ด้วยนะคะ อืมแอร์เย็นฉ่ำอ่ะ ฉ่ำมาก แอร์เย็นฉ่ำมาก หลังคาสะอาดมาก นี่ท่านผู้ชมให้ดู คือความสะอาดจริงๆ clean เลยนะคะ คือ clean จริงๆ สวยเลยเฮ้ยแล้ววันนี้บังเอิญมากท่านผู้ชมคือใส่ชุดสีเดียวกับเบาะเลยจ้ะ <laughs> นะใส่ชุดมาโหกลืนเลยจ้ะ สีเดียวกับเบาะเลย
คือฝั่งข้างหลัง
มาเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าไหมคะ มาเลยค่ะ มาคุยกันต่อนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยโดยคร่าวๆนะคะ อ่ะย้ำอีกรอบนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Hybrid X นะคะ ปีปลายปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะ รถมือเดียว ต้องบอกเลยเจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้รถมือเดียว เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะคะ แล้วก็รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่จมน้ำ ไม่กรอไมล์อันนี้รับประกันลงสัญญาทุกเคสนะคะ ตรวจพบเรารับซื้อคืนเต็มราคานะคะท่านผู้ชม ความประหยัดเดี๋ยวเจแจ้งเลย ถ้าถ้าสเปคตามศูนย์นะ เคลมไว้ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แต่อันนี้จะบอกว่าถ้าใช้งานจริงก็อาจจะอยู่สักประมาณราวๆ สิบหก นะคะ อันนี้เราคุยกันแบบไม่โม้ เพราะว่าเราขายกันโดยความจริงนะคะ แต่ในระดับรถตู้ สิบหก สิบเจ็ด ก็ถือว่าประหยัดแล้วนะคะ ถือว่าประหยัดแล้ว อื่นๆใดๆนะคะ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้ขับขี่แล้วก็การใช้งานจริงนะคะท่านผู้ชม แต่โดยรวมประมาณก็คือประมาณนี้เลยนะคะอ่ะสรุปไปแล้วนะคะในเรื่องของตัวสเปคเนอะอ่ะรวมไปถึงราคาวันนี้เดี๋ยวเจขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราเปิดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เมื่อกี้มีท่านผู้ชมที่สอบถามมาว่าอ่ะถ้าซื้อสดมีแวตย้ำอีกรอบว่าไม่เก็บแวตนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์อันนี้เดี๋ยวเจแจ้งก่อนเลยว่าคันนี้สามารถยื่นกู้เต็มได้นะคะสามารถยื่นกู้เต็มได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยไม่แพงนะคะ อันนี้ถ้าสนใจทักมาถามกันได้นะคะ แล้วก็ร้านเราย้ำอีกรอบนึงนะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษก ปากทางเข้าสวนผักอยู่ในตลาดรถเดอะเบสห้านะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เจได้ปัก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้านบนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการที่จะพูดคุยสอบถามนะคะ หรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถที่จะทักทายเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ เจ ได้เลยนะคะ อยู่ด้านบนใช่ไหม อยู่ด้านบนนะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้ง ใครได้ไปนะเจ๊ว่าคุ้มเพราะไม่ต้องทำอะไรจริงๆ คันนั้นใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ คันเมื่อสักครู่นะคะ เอาผ่าน Hybrid X ที่เจรีวิวไปนะคะ ยางใหม่มากปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนมาหมาดๆเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถ หรือว่าต้องการที่จะขายรถที่บ้านทักเข้ามาหาเจได้นะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาประเมินราคากันก่อนได้เลยนะคะเราคงต้องลากันไปแล้วนะ มีท่านผู้ชมท่านใดอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน ไลน์ ดีกว่าเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อใน ไลน์ นะคะ เดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไว้ด้านบนนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลคันไหนทักไลน์หาเจได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจต้องลาไปก่อนนะคะ ต้องการ location ทักมานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ